สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Channel Sunny's Secret นะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ ทาโฮค่ะ เป็นชื่อเรียกสั้นๆของคนที่อยู่ซานฟรานนะคะ ชื่อเต็มๆคือ South Lake Tahoe ค่ะ ทาโฮก็จะใช้เวลาขับรถประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นเมืองที่มีอากาศหนาวค่ะ ซึ่งคนที่ซานฟรานเขาจะไม่เจอหิมะ แต่ว่าจะไปเล่นหิมะกันที่ทาโฮนี้ล่ะค่ะ และในช่วงซัมเมอร์นะคะ เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนเช่นกันค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยในทุกฤดูกาลเลยค่ะ โดยการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราเดินทางด้วยรถยนต์ รถไฟ แล้วก็รถบัสค่ะ รถไฟและรถบัสนะคะ เราใช้ของ Amtrak ค่ะ สามารถจองผ่านแอปออนไลน์ได้เลยค่ะ ราคา round trip อยู่ประมาณ เก้าสิบหก เหรียญค่ะ ดูวิธีการจองผ่านแอปท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถจากซานฟรานไปนั่งรถไฟ Amtrak ที่มาร์ติเนสค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
Uh, what's up?
เราแวะรับผู้ร่วมเดินทางอีกคนนึงนะคะ
No, I mean it's you never been here, like downtown Martinez?
No, I've never been to Martinez. I've only ever driven by it.
มาถึง downtown มาร์ติเนสแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะเงียบนิดนึงค่ะ สถานีรถไฟ Amtrak จะอยู่ใน downtown นะคะ เราก็จะไปจอดรถทิ้งไว้ก่อนค่ะ
Hey, Martinez. Okay. Amtrak lease, they have no Amtrak.
Yeah, see, like right there, right in front,
But yeah, check out the signs, like if there's like overnight parking.
next to the.
Yeah, I'm just gonna try to park in front of a like a lamp.
Yeah, just where's
มีตำรวจคอยตรวจนะคะ ก็สบายใจหายห่วงค่ะ ไม่เสียค่าที่จอดรถค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะไปทาโฮนะ ด้วย Amtrak ค่ะ
ตาม schedule รถไฟจะมาที่เวลา เจ็ดโมงห้าสิบแปด นะคะ แล้วถึงสคราเมนโตตอน เก้าโมงสิบ ค่ะ ในแต่ละวันรถไฟที่ไปทาโฮจะมีแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ
Yeah.
Like I like go another city.
เราขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินสำรวจรถไฟค่ะ ก็จะมีคนตรวจตั๋วนะคะ หลังจากขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่มีเลขที่นั่งนะคะ สามารถนั่งตรงไหนก็ได้เลยค่ะ บนรถไฟก็ยังมีห้องน้ำด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ เราสามารถมานั่งทานอาหารได้ตรงนี้ค่ะ ที่คาเฟ่ก็จะมีแซนด์วิช มีพิซซ่า มี snack มีเครื่องดื่ม น้ำ กาแฟ เบียร์ ไวน์ ขายด้วยนะคะ
I'm older. I'm used to the easier stuff. It seems more complicated. But this is what they're gonna use, so I have to.
บนรถไฟนี้เล่น Wi-Fi ฟรีค่ะ แล้วยังมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
Take a picture of the cows.
ที่นั่งกว้าง สะดวกสบาย ไม่ค่อยมีผู้คนเลยค่ะ บรรยากาศระหว่างทาง สบายตา ธรรมชาติมากค่ะ หลังจากที่นั่งมาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟของ Amtrak แล้วนะคะ
เราจะไปต่อที่รถบัสนะคะ But be careful.
ตอนนี้เราถึงที่ Sacramento แล้วนะคะ ก็จะไปต่อที่รถบัสค่ะ เดินตามลูกศรไปที่สถานีเลยค่ะ ที่สถานีจะมีเคาน์เตอร์และมีพนักงานคอยดูแลอยู่นะคะ สามารถมาซื้อตั๋วหรือฝากกระเป๋าได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือมีคำถามสามารถมาสอบถามได้ค่ะ
เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เพื่อรอรถมา รถยังไม่มา
รถบัสจะออกจากซาคราเมนโตตอน สิบ โมงค่ะ
You bring candy.
Snacks. See, you know, you know what? He, he called me yesterday. He's like, "Hey, Ricky, do you want any snacks for seven eleven?" Those were snacks he bought at nighttime.
<laughs> Oh, okay.
<laughs> I realized that this is gonna be a morning trip.
Alright.
For morning, you want like a cup of tea and coffee, like crumpets or something.
Uh,
Crumpets, bro? I don't know. Croissant. There you go. That's what I was thinking.
Fun.
I don't know.
เราหาร้านกาแฟนั่งรอรถแถวสถานี Amtrak นะคะ เดินจากสถานี Amtrak ประมาณ สิบ นาทีค่ะ
Thank you.
You go out Thank you.
Wanna sit here?
You guys want to sit down here? You don't like coffee, huh?
You don't like coffee?
I cannot drink coffee.
This has no caffeine.
Why?
Because
Your stomach, I'll just
Yeah, yeah. I like,
you get you know all shaky and shit.
yeah, and I get like nauseous. Like there be times where I like throw up and shit.
You like that? Why are you drinking? Oh, because it's warm. Should I got tea? You want tea?
Have hot water.
If I got the honey cream one, you will like that.
Yeah, you wanna get that? <laughs>
We could.
Basically, basically it means, hey, can you get that?
Yeah.
We'll get that. Let's go get it now.
I order it now.
Decaf.
Yes, I know decaf.
Thank you.
ขั้นตอนการจอง Amtrak นะคะ เราก็เข้าไปที่แอปของ Amtrak เลยค่ะ เลือกการเดินทางจาก Martinez ไป South Lake Tahoe ค่ะ ตั๋ว Amtrak ขาไปและขากลับ จะมีเพียงเที่ยวเดียวต่อวันเท่านั้นค่ะ ราคา สี่สิบแปด เหรียญต่อเที่ยว ตั๋วขาไปและขากลับ รวม เก้าสิบหก เหรียญค่ะ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูล จ่ายผ่านบัตรเครดิต แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อี พี ต่อไปเราจะไปขึ้นรถบัสกันค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ Subscribe and Follow ด้วยนะคะ